สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปฉลองยอด Subscribe นะครับ ทะลุ 25,000 ทะยานเข้าสู่ 30,000 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนมากนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ผมก็ยอมรับฮะว่าไม่นึกว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้นะฮะ ก็เป็นกันว่าขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะผมจะมาตอบคำถาม ที่ผมตอบคำถามที่หลายๆคนถามขึ้นมานะครับ ก็ผมได้คัดมาทั้งหมด 10 คำถามนะฮะที่เจอบ่อยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันคำถามแรกนะครับ พี่ชื่ออะไร ผมชื่อปาร์คครับ PARK ปาร์คนะครับ โอเค ต่อไปครับ พี่คนที่ไหน คนทุกที่ครับแซวเล่นนะครับ ผมคนสมุทรปราการครับแล้วก็จะมีคำถามต่ออีกว่าถ้าคนสมุทรปราการรู้จักฟิลศักดิทัศน์ไหมรู้จักครับ รู้จักแต่ไม่เคยเจอนะฮะ เพราะผมเป็น FC ฟิลก่อนที่ผมจะทำคลิปอีกฮะ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ครับ พี่ใช้กล้องอะไรถ่าย GoPro Hero 4 Silver ครับ เดี๋ยวจะมีคำถามมาอีก ราคาเท่าไหร่ 14,900 บาทครับ พี่รู้จักพี่หลีไหม พี่หลีโมโตบิ๊กไบค์เหรอ รู้จักครับ แต่ก็ไม่เคยเจอตัวจริงฮะ ผมก็เป็น FC แกก่อนที่ผมจะทำคลิปอีกฮะ ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ครับคำถามต่อไปนะครับคำถามต่อจากนี้นะฮะ ก็เป็นคำถามที่ผมฟังแล้วค่อนข้างจะปวดตับเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็ผมก็จะตอบนะฮะทำไมพี่ไม่ยกล้อ อย่างแรกนะครับ ยกไม่เป็นครับ การยกล้อไม่ได้ช่วยให้ผมรวยขึ้นครับ โอเคนะฮะ <laughs> คำถามต่อไปนะครับทำไมพี่ไม่รอบตัด เหตุผลเดียวกับทำไมพี่ไม่ยกล้อครับ ตามนั้นนะครับ แถมมีอย่างรอบตัดไปก็ ผมก็โดนด่าขึ้นนะครับ ไม่คุ้มมันฮะ ต่อไปนะครับคำถามต่อไปคำถามนี้ผมได้ยิน ผมอ่านครั้งแรกผมงง ผมตึ๊บเลยฮะ พี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอบเลยครับ กระเทยฮะ กระเทยลูกเจี๊ยบฮะอ๋อไม่ใช่นะครับแซวเล่นครับแซวเล่นผู้ชายครับ แมนทั้งแท่งฮะ ทั้งโสดทั้งสดนะฮะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ คอมเมนต์ข้างใต้นะครับคำถามต่อไปนะครับ อยากเห็นหน้าพี่จัง อยากเห็นหน้าเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเกรงว่าหน้าตาผมดีเกินไปฮะ เดี๋ยวจะทำให้สาวๆที่เป็น FC นะฮะกรี๊ดสลบช็อกตายกันได้นะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมนะครับ ก็ถ้าสำหรับคนที่มี Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ก็เห็นหน้าผมอยู่แล้วครับคำถามสุดท้ายนะฮะที่ผมเจอมาอยู่พักหนึ่งนะฮะทำไมพี่ไม่พูดตอนขี่ คือผม บอกก่อนว่าผมเคยลองพูดแล้วฮะ พูดตอนขี่แบบพี่หลีเลยฮะ เคยลองทำแบบพี่หลีเลย ปรากฏว่าไม่ไหวฮะมันผมไม่รู้นะ คือพี่หลีผมยอมรับนะพี่หลีแกเก่งมากนะ แต่ว่าผมสำหรับผมคือไม่ไหวจริงๆคือมันเหนื่อยอ่ะ คือการขี่รถมันต้องใช้สมาธิสูงนะฮะสำหรับผมนะ มันต้องใช้สมาธิในการขี่ค่อนข้างสูง คือการที่เรา ขี่ไปพูดไปเนี่ย มันผมมองว่าผมสำหรับผมนะ คือมันให้สมาธิในการขี่ผมลดลงอ่ะ แล้วก็ผมจับจังหวะการหายใจในการขี่ไม่ถูกทำให้ผมยิ่งขี่ยิ่งเหนื่อยมากกว่าเดิมอย่างเงี้ย ผมก็เลยขอไม่พูดดีกว่า ระหว่างขี่นะ ขอไม่พูดดีกว่า แต่ถ้า แต่กรณีเนี่ยถ้าผมแบบเนี่ยมาถ่ายอย่างเงี้ยนิ่งๆเงี้ยคลิปรีวิวเนี่ยผมก็จะมีการพูดบ้างแต่ว่าตอนขี่เนี่ยคือไม่ไหวจริงๆต้องขออภัยด้วยละกันเนาะถ้าคนอยากได้ยินเสียงผมพูดตอนขี่เงี้ยเพราะบางคนเห็นมีมาแบบ โอ๊ยทำไมพี่ไม่พูดคือคนอื่นเขาก็พูดกันหมดแล้วคือคนอื่นเขาก็พูดเขาปล่อยเขาพูดไปสิ <laughs> โอเคเนาะ ก็โอเคการตอบคำถามก็อาจจะมีกวนๆบ้างเนาะแต่ก็ขออภัยนะครับก็ผมก็ไม่ใช่ดาราเซเลบเนาะแน่ๆคือง่ายๆผมไม่ใช่ณเดชน์อ่ะผมก็คนธรรมดาคนนึงอะเนาะ โอเคก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การติดตามนะฮะให้ความสนับสนุนนะฮะก็ ผมก็ตอนที่ยอด sub ทะลุ10,000 sub ผม ก็ดีใจแล้วครับตอนนี้ จะปาไป 30,000 แล้วก็ โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะฮะช่วงนี้อาจจะคลิปบางช่วงคลิปอาจจะน้อยนะครับเพราะว่าผมก็บางทีก็ต้องหาไอเดียบ้างอะไรบ้างครับแต่ว่าจะพยายามทำนะครับโอเคสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ